Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
รับเติม ruby ราคาถูก เติมถูกเติมไวต้องเพจ LUNG YUT Channel เท่านั้น สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับ โอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม LINE Rangers นะครับผมซึ่งวันนี้ลุงยุทธจะมารีวิวนะครับผมเกียร์นะครับผมดอกไม้ประดับโคนี่สาวงามนะอขอเรียกสั้นๆว่าเกียร์แปดดาวดอกไม้กันแล้วกันนะฮะเกียร์ดอกครับเกียร์ดอกเกียร์ดอกนั่นเองนะครับผมก็เกียร์ชิ้นนี้ผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ใส่กับสายไหวพริบนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากได้ ผมอยากรีนะฮะหาค่าคือเอาง่ายถ้าเกิดได้เจาะแสงเนี่ยผมจะดีใจอย่างมากเลยนะครับตอนนี้มีตั๋วอยู่สองใบนะไม่รู้ว่าค่ามันจะเป็นยังไงนะฮะก่อนที่เราจะไปรีวิวเกียร์ผมขอมารีค่าอันนี้กันหน่อยกันแล้วกันนะครับผมเผื่อใครสนใจอยากจะลุ้นกับลุงนะฮะก็ กดไลค์กด subscribe นะครับผมหรือกดกระทืบไลค์คลิปนี้เยอะๆเลยนะครับผมเออกดกระดิ่งไปด้วยนะเออใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งด้วยนะกดแบบปลุกตื่นไปเลยครับเปลี่ยนเออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยได้แล้วได้แล้วเกือบเลยเมื่อกี้คือแบบ มือลั่นนะครับทุกคนมือลั่นไม่ได้ต้านทานแสงนะครับผมก็คือเจาะแสงนั่นเองนะครับผมโอ้โหมือลั่นจัดๆมันน่าจะล็อกค่านี้ได้นะโอ้โหได้เจาะแสงมาแล้วทุกคน <laughs> ได้มาจนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรา มาดูเกียร์ชิ้นนี้กันนะผมก็เกียร์ชิ้นนี้คือเกียร์ดอกนะเกียร์ดอกนะครับผมค่าใช้จ่ายผลิตแร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอัตราความแม่นยำของทักษะก็ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มันมีหลบ skill แล้วก็มีผลิตแร่นะครับผมเกียร์ชิ้นนี้ใส่สายไหวพริบแล้วก็ถ้าเกิดมีเกียร์ชิ้นเนี่ยเกียร์วิ่งไม่ต้องมีก็ได้นะใครที่แบบไม่ไม่ชอบที่จะลงด่าน stage event ก็สามารถเปิดหาเกียร์แปดดาวชิ้นนี้ได้นะครับผมแต่ผมบอกไว้ก่อนเลยว่า อัตราการ drop เกียร์ดอกนะครับผมมันจะออกยากมากกว่าดาบจระเข้อีกนะครับผมตอนนี้คือเกียร์ชิ้นนี้ drop ยากมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นดาบไอเนี่ยดาบจระเข้นะครับผมหรือว่าดาบของราชาจระเข้อันนี้จะ drop ง่ายกว่านะครับผมมันเป็นความรู้สึกหรือเปล่าไม่รู้แต่เท่าที่ลุงยุทธสัมผัสมานะครับเกียร์ชิ้นนี้ออกยากจริงนะใครเปิดได้คือดวงดีมากๆนะครับผมเปิดได้แบบ ruby น้อยๆนะครับผมซึ่งคนในกิลด์ของลุงยุทธเนี่ยซัดไปจะสองร้อยครั้งแล้วนะครับผมสำหรับการเปิดหาเกียร์ดอกชิ้นนี้นะครับโอ้โหตึงเกินนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูค่า skill พัดนะครับผม skill พัดก็คือฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่นั่นเองนะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดอ่า Ranger สายไหวพริบนะครับที่มี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่มันจะขึ้นสีเขียวนะครับผมหรือว่าสายอื่นๆก็ตามก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดมี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่มันก็จะแสดงผลนะครับผมก็คือใช้งานได้นั่นเองนะครับแล้วก็เกียร์ชิ้นนี้นะครับผมค่า max มันอยู่ที่ประมาณสิบสี่นะครับผมคือเราอัพ max เนี่ยมันคือค่าค่าทองของมันเนี่ยมันจะได้สิบสี่ใช่ไหมแล้วก็บวกกับของเก่าอ่ะที่เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมันก็จะได้เป็นฟื้นฟูพลังชีวิต เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โห ฟื้นฟูพลังชีวิตโหดจัดๆเลยนะทุกคนคือแบบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหแต่มันยังขาดอีกนิดเดียวนะครับเพราะว่าค่าค่าทอง max มันอยู่ที่สิบสี่เปอร์นะครับผมเออโอ้โหโคตรโหดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทดสอบโดยการถอดไปใส่สายอื่นดูดิถอดใส่สายอื่นดูซิ ตัวไหนที่มันมีฮิวครับผมเดี๋ยวผมไปดูสายอื่นที่มันมีฮิวนะปกติสายอื่นที่มันมีฮิวมันก็จะไม่ไม่เท่าไหร่นะอันนี้คือสร้าง barrier เพิ่มความเร็วอ่าขัดขวางอันนี้ไม่มีนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูเจ้าตัว เพิ่มอัตราความแม่นยำอันนี้ก็มีสร้างความเสียหายนะส่วนมากจะอยู่สายไหวพริบทั้งนั้นเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมไปดู ที่ตัวเก้าดาวหน่อยก็แล้วกันนะครับผมตัวเก้าดาวนะฮะอันนี้มีฟื้นฟูป่ะถ้าจำไม่ผิดนะไม่มีครับไม่มีเหมือนกันครับไม่มีเหมือนกันครับโอ้โหอะไรครับเนี่ยเดียโบล่ะเดียโบฮะ เดียโบนะครับผมเป็นสายพลังมีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวเราลองถอดไปที่เดียโบมันจะฮิวแรงขึ้นป่ะเดียโบมันจะฮิวแรงขึ้นป่ะไปดูครับโบ๊ะเขาให้ ปั๊บเขาให้ครับเดียโบฮะเดียโบเดียโบเดียโบ skill สองนี่ไงเห็นป่ะ ก็ตามที่เราคิดคำนวณไว้แล้วมันใส่ได้ทุกสายนะครับผมแล้วก็มีถ้าเกิดมี skill อันนี้เนี่ยมันก็จะแสดงผล ทั้งหมดเลยนะครับผมตามที่ LUNG YUT ทำให้ดูแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมมองว่ามันจำเป็นนะเพราะว่าเจสสิก้าแสงในทีม LUNG YUT เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้นะแล้วก็ถือว่าใส่แล้วมันก็ดูสวยเก๋ไก๋สไลเดอร์ไปเลยนะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองเอาเกียร์ชิ้นนี้ไปตี พี วี พี กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ็ดแสงของผมเนี่ยมันจะเฉิดฉายขนาดไหนนะครับผมไปดิไปดิ พี วี พี ดิมามาดูสักทีนึงนะครับผมว่า พี วี พี เราจะชนะหรือเปล่านะครับ มาครับเจอกับ ที ดับเบิลยู ฮะ จะไหวหรือเปล่าครับ ที ดับเบิลยู ครับผมไปไปลองกันหน่อยแล้วกันว่า LUNG YUT จะชนะหรือเปล่า แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเปลี่ยน เกียร์เจ็ดใส่เป็นอัตราโจมตีโดนแน่นอนนะครับผมอ่ะมา ใส่เป็นเกียร์ชิ้นที่เรา เคยใช้อยู่อ่ะเดี๋ยวเกียร์หายไปไหนเนี่ยเฮ้ยผมเกียร์ผมหายเออใส่เป็นอันนี้ไปเลยใส่เป็นอันนี้ไปเลยนะพลังโจมตีรวมอันนี้ไปเลยนะใส่เป็นเกียร์สายเวทไปเลยนะทุกคนไปเราไปลุยกันฮะ มาขอสลับเกียร์นิดนึงไป let's go นะฮะผมมาดูซิว่าเราจะสามารถชนะ ที ดับเบิลยู ได้หรือเปล่าจังหวะนี้ไปลุยแช่ก่อนดิแช่ก่อนดิเออแช่ดักไปดักหน้ามันไว้ก่อนดักหน้ามันไว้ก่อนเออมาลุยครับจังหวะนี้ลุยแล้วฮะจังหวะเราต้องลุยแล้วนะเราต้องลุยแล้วนะเออมา ไปฮะ ที ดับเบิลยู ตอนนี้โดน LUNG YUT กระนำกระทำชำเราอยู่นะฮะโอ้โหโอ้โหเป็นไงเกียรติแสงผมเกียรติแสงผมได้ออกเปล่าเกียรติแสงผมได้ออกว่าไม่ได้ออกเกียรติแสงผมไม่ได้ออกแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรครับเราพัดกลับไปฮะ ไปเลยฮะจังหวะนี้ผมพัดกลับบ้างครับนี่นี่เกียรติแสงติดงานอยู่แต่ก็โอเคนะใช้ได้อยู่นะครับผมเออใส่เป็นเกียร์เซตที่แบบว่ามีเกียร์ดอกไม้เข้ามาด้วยนะฮะเออความการฮิวของมันเนี่ยเดี๋ยวดูที่มันฮิวยังไงวะโอ้โหแตกก่อนเลยเลยไม่ได้เห็นว่ามันฮิวแบบไหน โอ้โห ชนะไปฮะโอ้โหไปกันต่อเลยแล้วกันอีกสักหนึ่งเกมนะฮะ มาครับเดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งเกมนะทุกคน <laughs> มาดูสิเราเจอกับโคนี่เฮ้ยเดี๋ยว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 เราเจอกับโคนี่ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะนี่มีโคนี่ เอ็น เอฟ ที ด้วยนะโคนี่ไวท์โซดาครับผมไปเลยฮะจังหวะนี้ลุยครับผมมา มาเอาเจดมาเฉิดฉายในเกียร์ดอกกันหน่อยดิเกียร์ดอกจะช่วยอะไรได้หรือเปล่าเกียร์ดอกอะมา ผมว่าค่ามันดีมากเลยนะสำหรับเกียร์ดอกไม้ครับโอเคไปฮะมาครับผมลุยกันต่อเลยแล้วการจังหวะนี้ไป let's go มา นี่ไงนี่ไปครับผมเจสสิก้าผมนี่เจสสิก้าผมเจสสิก้าผมทำงานแล้วตอนนี้เจสสิก้าผมทำงานแล้วนี่บัตเตสฮะไม่ใช่บัตเตสดิ Necromancer นะฮะ Necromancer นั่นเองไปนี่มาโอเค โอ้โหครับโดนแช่ครับผมจังหวะนี้โดนแช่ไปแล้วครับมาไปกันต่อเลยแล้วกันฮะจังหวะนี้ มาลุยครับ ลุยครับ auto ไปฮะทุกคนเรียบร้อยครับโอ้โหชนะขาดเลยฮะโอ้โหนี่มันคือผลของการที่เรามีเกียร์ดอกนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีรูบี้ก็ไปเปิดเลยนะฮะไปเปิดกันได้เลยนะฮะสำหรับเกียร์ดอกชิ้นนี้ผมมองว่ามันดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็สามารถใส่ได้หลากหลายด้วยนะเกียร์แปดดาวชุดนี้ที่เข้ามาเนี่ยไม่ควรพลาดโดยประการทั้งปวงเลยนะครับผมควรเปิดหากันนะฮะถ้าเกิดมีรูบี้นะครับผมโอเคครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย